สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกันอีกครั้งในสัตว์โลกน่ารู้ อี พี สาม สัตว์ชนิดใดที่เป็นที่รู้จักว่าเป็นนักว่ายน้ำที่ดีในป่าเอเชีย A หมูป่า B กวาง C ลิง D เสือโคร่ง D เสือโคร่ง สัตว์ชนิดใดที่มีหนามทั่วตัวและสามารถม้วนตัวเพื่อป้องกันตัวเอง A ลิง B งู C เม่น D กระต่าย C เม่น สัตว์ชนิดใดที่มีชื่อเสียงในการล่าสัตว์เป็นฝูงในเอเชีย A จระเข้ B หมาป่า C เสือโคร่ง D นกอินทรี B หมาป่า สัตว์ชนิดใดที่เป็นสัตว์ปีกที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย A นกเงือก B นกกระจอกเทศ C นกยูง D นกอินทรี B นกกระจอกเทศ สัตว์ชนิดใดที่มีความสามารถในการบินไกลและอพยพข้ามทวีป A นกแก้ว B นกฮูก C นกกระเรียน D นกกระจอก C นกกระเรียน สัตว์ชนิดใดที่มีหางเป็นพวงและมักอาศัยอยู่ในต้นไม้ในเอเชีย A ชะนี B กิ้งก่า C งู D ลิงลม D ลิงลม สัตว์ชนิดใดที่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในเอเชีย A วาฬ B ฮิปโปโปเตมัส C ช้าง D แรด C ช้าง สัตว์ชนิดใดที่มักจะออกหากินเวลากลางคืนและมีตาโตในเอเชีย A นกฮูก B กบ C ลิงลม D งู A นกฮูก สัตว์ชนิดใดที่มีฟันแหลมคมและอาศัยอยู่ในน้ำของเอเชีย A ฉลาม B วาฬ C ปลาโลมา D ปลาหมึก A ฉลาม สัตว์ชนิดใดที่มีลำตัวเรียวยาวและเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็ว A หนู B ลิง C กิ้งก่า D งู D งู พบกันใหม่ใน อี พี สี่ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเกมของเรา